สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้แม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดหลวงพี่บนภูเนาะค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง หลวงพี่บนภูงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางของหลวงพี่กระลุดนะคะคุณผู้ชมงวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันไหมนะคะว่าหลวงพี่จะได้แนวทางให้ตัวใดจะวิ่งจะเด่นให้ตัวใดเนาะค่ะ แล้วก็เลขปู่ให้มาจะได้มาหรือยังเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ มารับชมรับฟังไปน้ำกันค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงพี่
ค่ะการนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพรเจริญพรครับ
เป็นบุญสิครับ
เป็นบุญครับ
บุญยังก่อนหลวงพี่
บุญกุมเขา
บุญกุ้มเขา
ครับ
อืม
มือใดมือว่านบ่
เมื่อวาน
มือนี่เป็นมือหยังมือนี่เป็นมือ
เมื่อเมื่อนี้คือ
ขึ้นแล้ว
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
เก็บของ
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 ค่ะ
อืม
โหเมื่อวาน
มือโฮมมือว่านอ่าท่านผู้ชม
ค่ะ
ช่วงนี้จะเป็นบุญกุ้มเขา
บุญประทายกับเปลือกนั่น
บุญประไทยข้าวเปลือก หรือเขาเอิ้นว่าบุญประไทยข้าวเปลือก
ครับ
ได้ข่าวร้ายรถบ่ค่ะหลวงพี่
นั่นเขาเจ้ากำลังกอกอยู่
กำลังกอกยุนบ่
โอ้
พี่ไก่วันได้ หาตันบ่
โอ้โอ้อืม
ปาด
พี่ไก่
เอาบุญเดือนสามพระเจ้าได้มือแล้วบ่หลวงพี่
วันที่สิบสองครับ
สิบสองมีนา
ครับสิบสองมีนา
เอ้า ตรงกันกันตรงกันกับอยู่
ตรงกับบ้านเฮา
ง่ายมาง่ายมานำหมอลำ
บ้าน
ค่ะ
หมอลำหมอลำซิ่งบ่
หมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่ง
อืม
หมอลำซิ่งจ้าง
มหรสพอ๋อหมอลำซิ่ง
จ้างเจ็ดแปดหมื่นนี่แหละ
โอ
ค่ะ
้
อยู่หมู่บ้านนี่มีจักหลังคาเรือนเจ้าค่ะ
หอยถ้ารวม
บ้านไงเด้
ถ้ารวมแล้วก็ห้าร้อยไปแล้ว
โอ้บ้านไง
โอ้ของไม่ได้เข้าหลายเนาะค่ะ
ถ้ารวมทั้ง
อืมเป็นได้เข้าหลาย
ห้าร้อยกว่าหกร้อย
ค่ะ
เอานะครับ
<chuckles>
ช่วงนี้ก็จะเป็นบุญพี่น้อง
เป็นบุญบุญพระใต้กับ
แล้วก็เป็นบุญเดือนสามอันนี้บุญพระไทยข้าวเปลือก
น้อยกับ บุญเขาพระได้กับเปลือกแล้วกับบุญเขาจี้
บุญเขาจีไอ้บุญเดือนสามเขาเรียกว่าบุญพระเวทบอลพี่
แล้ว
บุญผะเหวดบ่แม่นบ่ค่ะ
แม่นบุญเวท
บุญพระเวท
ค่ะ
บุญ
อืม
มาศาสตร์
บุญมหาชาติ
ค่ะ
เอาอ่า ปูกับไหมาแล้วบอกมาแล้ว
ปู่เพิ่นว่าเพิ่นกำลังประกบแหม
กำลังประกบเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นได้ตัววิ่งตัวใด
แม่น เพิ่นเพิ่น เลขมันมันหลายตัว
อย่าสั่นเอาเอาของหลวงพี่ก่อนก็ได้
เลข ครับปู่เพราะว่าเพิ่นประกบเพิ่นบ่ทันได้ตัด
เนาะ ใกล้ๆเดี๋ยว นะครับ
ครับ
ปูเพิ่นท่านได้ตัดคู่ให้โ
อืม
แม่น
ทรหาเพิ่นแล้ว
โทษแล้วว่างั้น
เพิ่นท่านได้ตัดบ่
ครับเพิ่นทันได้ตัด
เอานะครับเอาของหลวงพี่ไปก่อนก็ได้ท่านผู้ชม
ครับ
นะเพราะว่าของปูปูกำลังประกบให้อยู่เพราะของปูบ่กี่โต
เมื่อกี้ตัวดอกเพิ่นตัดเพิ่นให้เพิ่นตัดก่อนให้เพิ่นตัดนั่นเออโอเคอยู่อันนี้เพิ่นสิให้ตัดเองโอ้ผมตัดบ่เป็นคือเพิ่นเนาะ
อ่า อืม มันหลายคู่ป่ะครับ
สูตรของเพิ่นมันสูตรเพิ่นเนาะให้
ค่ะ
ครับ
เพิ่นตัดเองนะ
แต่ว่าเพิ่นว่าท่านได้ตัด
แม่นเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เพิ่นว่าเพิ่นกำลังตัด
อืม
มัน เพิ่นตัดออกมาตัดออกมาก็สิเหลือคือจั่งเคยบอกนั่น
อืม
เพิ่นตัดออกมา
ค่ะช่วงนี้ปู่ก็ยากเนาะค่ะ
อืม
แม่น
อืม
เพราะว่าเป็นงานบุญกุ้มข้าว
งานบุญพร้อม
ค่ะ <chuckles>
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไว้
อืม
อืม
เทิงงานศพพร้อมนี่มื้อแลงก็เขาขึ้นไปสวดมนต์อีก
อืม โอ้สวดมนต์อีก
ครับมื้ออื่นเขาเจ้าก็แตก
ช่วงนี้งานหลาย
ค่ะ
ครับ เอาของหลวงพี่ของหลวงพี่ได้ตัวใดครับ
ผมบ่
ครับ
งวดก่อนบ่เข้าเนาะ
อ่า
<laughs> ชดเชย
พึ่งพี่น้อง มีเขาไม่หลุดนะครับ
<laughs>
พึ่งงวดที่ผ่านมานี่แหละเออ
วันนี้ว่าเขาเลย ห้องก็รุดนี่
เออหัวตะลุด
พวกก็รุดหัวปีนี่อาจจะรุดอีกอยู่ดอกรุด
โดนอีกจังจะหลุดมันบ่
ค่ะ
อ่า
อืม
หรือบ่รุดเลยก็
อืม
อาจจะเป็นไปได้
ค่ะ
มีเขามีหลุดนะพี่น้องเนาะแต่ว่ากะมาคือเก่านะครับบ่แม่นบ่เข้าแล้วบ่มาหาหลวงพี่เพิ่นนะครับพันบ่มาพันจะเข้าของเพิ่นดิพี่น้อง
เขามีรุด มาเขา แม่น
อืม
ถ้าได้หลุดแล้วจะบ่ค่อยหลุดซ้ำแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่บ่ซ้ำ
อืม
โอ้ค่ะ
ครับ
ไม่รู้แล้วบ่ซ้ำเป็นเลขวิ่ง
เป็นเลขวิ่งนะครับผม
เลขวิ่งนั่งเรือประกบคู่ถือก็จะ
แต่ว่าปู่เพิ่นว่าจังไดเพิ่นจะให้ได้เลยบ่หรือว่าเพิ่นบ่รอมื้อใดจังได
ค่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
อืม
มันตัดมันตัดไอ้มือไม่จังเอาก็ได้
มือไม่จังเอา
ครับ
ค่ะ
อ่า เอานะครับ
มันตัดคักๆก่อน
อ่า
รอให้เพิ่นคัดดีๆก่อน
นะครับ
แม่น
เนาะค่ะ
ก็เหลือเหลืออีกหลายมืออยู่
ให้
เน้นคักๆก่อน
อืม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบสามเนาะ
นะครับ สิบสาม
สิบสามค่ะ
อืม ครับผม
สองมื้อสามมื้อสองมื้อ
ครับผม
แม่น
เอาของหลวงพี่นะพี่น้องเนาะ หลวงพี่บนภู
ผมนี่
อืม ปูบนภูมาเลยมาครับ
บ่มาเลยปูบนภู
โอ้ ปูไปจำทางขอนแก่นมาครับ
ลองลองลองจักพรรษาก่อนเพิ่นว่า
อืม
ลองไปไปหาประสบการณ์ก่อน
ปูไปจำพรรษาอยู่ทางขอนแก่นมาครับผม
<laughs> แม่นครับทางขอนแก่น
อืม เอาของหลวงพี่ไปก่อน ของปูเพิ่นตัดให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แต่ของปูนี่เลขบ่หลายตัวเลขคู่เดียว
คู่เดียวสอง
คู่เดียวสองคู่ถ้าปูให้
สองคู่ประมาณนี้
อืม
บ่เกินสามคู่ของปู่เนาะค่ะ
ของผม แม่นแม่นบ่เกินสามคู่
ครับ เอาหลวงพี่เขียนให้เลยป่ะครับ วิ่งเลยให้ผมเขียน
สามเขียนเลยครับ
อ่าเขียนหลวงพี่ผมเขียนนะครับ
เขียนบ่ให้พ่อเลย
ให้ผมเขียน อ่าครับผมวิ่งตัวใดหลวงพี่
วิ่งสาม
วิ่งสาม
ครับ วิ่งสาม
สามตัวเดียวป่ะครับ
วิ่งสามลองห้า
วิ่งสามกับห้านะครับผม
สามกับห้า
เป็นชุดบนล่างคือเก่า
ครับไอ้สามนี่บน
ป่ะครับผม
ครับเฉพาะสามนี่
เฉพาะสาม
ครับบน
สามเน้นบน
เน้นบน
ครับห้านี่นะครับผม
ห้าในล่างบ่ค่ะ
ห้านี่ล่าง
อืม เอานะพี่น้องเนาะกะ อ่า สามกับห้าได้เด่นกว่ากันหลวงพี่ หรือเด่นซ้ำกันสามเด่นกัน
สามแล้ว ครับ
สามเด่นกว่า สามเด่นบนนะพี่น้องเด้อ หลวงพี่ย้ำว่าถ้าสามคือเน้นบน ครับผม อืม มีจับคู่ปะหลวงพี่
จับคู่อ่ะสามสามจับคู่ใส่ใส่แปดเนี่ย
ครับ
สามแปด
สามแปด
ครับ
ครับ ครับผม
ห้านี่ก็ใส่แปดด้วยกัน
ห้าแปด
ครับ
ครับผม ครับ แค่นี้ป่ะครับผม
ครับ
สองคู่เท่านั้น
สองคู่
โอ
โอ้
้
สามแปดกับห้าแปด
สามแปดกับห้าแปดเท่านั้น
ครับ
นี่ละเอา
สามแปดนี่เน้นบน
อ่ามี
เน้น
ห้าแปดนี่เน้นล่าง
เน้น ครับ
อืม
โอ้ค่ะ
นะครับผม สามแปดนี้เน้นบนนะพี่น้องเด้อ นะครับ ห้าแปดนี่เน้นล่าง อืม มีสามตัวบนหลวงพี่โอ้คือให้จังทั้งหมดเนี่ย
สองตัว เอาตัวกันบ่
อ่าตัวกันตัวไหนครับ
ตัวกันเอาหนึ่งแปด
กันหนึ่งแปดเอาคือบ่ติดเอ
เพราะ
สามกับห้า
มันมันมันกันออกไอ้
อืม
เป็นเลขมักนะ
เป็นเลขมัก
ครับ
อ่าตัวกันเป็นเลขมักได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เลขมักตัวกัน
ตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
ตัวเดียวครับหนึ่งแปด
กันหนึ่งแปดนะครับท่านผู้ชม
อืม
อืม
มาตัวกันถูกป่ะ
ครับ สามตัวมีบ่หลวงพี่
สามตัวบ่
ครับ
สามตัวจะเอามือพุ่นไปนะเมื่อเมื่อเรียกปู
อืม จะสรุปของหลวงพี่ไปเลยครับมือมาเอาเลยปูจังเอาเอาลงแต่ของปูอืม
แม่นบ่ สามตัวก็ ลักลอยตัวใดลักลอย
มีหลักลอยปะหลวงพี่
ลักลอย
แต่ว่าสามสามแปดจะงามนะครับ
แม่น
สามแปดนี่หลวงพี่ว่าวิ่งสามนี่สามเด่นบน
แม่น
ห้านี่เด่นล่างนะพี่น้องได้ห้าแปดสามแปด อันนี้เลขมักกันหนึ่งแปดหลวงพี่ว่าเลขมักหนึ่งแปด
แม่นมักหนึ่งแปด
อืม มักหนึ่งแปด
อ่าแล้วหลักร้อยกันเนาะ
ครับ
หลักร้อยก็เอาหาหาสามแปด
อืมเอาห้าสามแปดได้พี่น้องเด้อ
ห้าสามแปด
ครับ
อืมเอา ครับหางเดียวเลขบ่หลาย
หางเดียว
อ่า นะครับ
บ่หลายคือ จันหึมดอก
<laughs>
<laughs> จันหึมนี่ หลายอยู่
เออเอานะครับท่านผู้ชม
พิจารณาเอา
เออนะครับบ่หลายตัวพี่น้องถ้าผู้ใดมักวิ่งก็คือ
หลาย
วิ่งสามเน้นบน
สาม ครับ
ห้าเน้นล่าง
แมน
สามแปดห้าแปดสองคู่ถ้าเป็นเลขกันเลขมักก็ขึ้นหนึ่งแปดเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับเลขกัน
อ่า
สามตัว
สามตัวคือ
ห้าสามแปด
ห้าสามแปดเท่านั้น นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับ ของปู
ของปู
กะจังเดี๋ยวบ่าวเถาจะมาอีกที่ประมาณสิบห้าพี่น้องวันที่สิบห้า
แม่น
นะครับจะมาหา
ได้เป๊ะนะ
อืม
ได้เป๊ะเลยครับปู
เป๊ะเลยของหลวงปู่
ครับ อันนี้เพิ่นให้มา ตั้งละสี่ตัวจักสิประกบจังไดแล้ว
อ๋อเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นให้ให้มาสี่ตัว
แม่นแปดตัวทั้งหมดน่ะ
เพิ่น ทั้งหมดแปดตัว
แม่นให้ประกบกันเอา
ให้ประกบกันเอา
ค่ะ
เพิ่นท่านได้ตัด
เพิ่นได้ตัด
อ๋อแต่ว่าเพิ่นบอกไม่แล้วแปด
แม่น
คือสี่ตัวเพิ่นประกบกันก็เป็นแปดประกบคู่กัน
ครับ
อ่า
ประกบไอ้ประกบเข้ากันน่ะ
อ่า
มันก็สิแปดตัวน่ะสิประกบเข้ากันน่ะ
ครับ เพิ่นท่านได้ตัด
ท่านได้ตัดบัดเพิ่นกำลังตัด
อื ม
วิ่นกัน เอามาวิ่นกัน
งาน งานบุญเพิ่น
แม่น
แปดตัว
แม่นเอามาวิ่งกัน
ค่ะ
งานบุญเพิ่นบ่ได้บอกไม่ออกเนี่ยบอกปู่
บ่บ่ได้ออก
<laughs> อืมบ่ได้บ่ได้บอกกันบอก
ครับ
อืม เอานะครับ
เพิ่นมีแต่ส่วนมากเพิ่นสิคันคุยกับแม่ออกนี่เพิ่นสิฉันจังหันแล้วเพิ่นสิย่างมาคุยนำแม่ออก
ครับ
ผมก็ขึ้นซะไอ้ขึ้นกุฏิแล้ว
อืม ครับผม
บ่ได้ยืนนำเพิ่น
อืม
ค่ะ
แต่ว่าคุณบอกมากคือว่าบอกบอกเลขแปดตัวประกบกันคือซีซีกับซีตัวซีตัวประกบกัน
แม่น แม่นสี่ตัวสี่ตัวประกบกัน
แต่ว่าพระท่านได้ตัดให้
เพิ่นได้ตัดให้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
อ่า
กำลังคำนวณของเพิ่นอยู่
รอก่อนนะพี่น้องเด้อเลขของเลขปูเพราะว่าเลขปูถ้าเพิ่นตัดให้แล้วจะเหลืออยู่คู่หนึ่งสองคู่เนาะ
ครับประมาณนี้แหละ
อืมแล้วก็เลขวิ่งมันจะให้ตัวเดียวนะครับ
มันบ่หลาย งวดก่อนนี่จักจั่งใดงวดก่อนเพิ่นบ่ได้อันนั้นเพิ่นซื้อ
งวดเก้าเจ็ดงวดเจ็ดเก้ากับเขาของเพิ่นเด้
แม่น
ของหลวงพี่ก็มาให้วิ่งเขาเนาะ
ครับไว้เก่าเข้า
หลวงพี่ หลวงพี่กับเขาเพราะหลวงพี่จับให้ทั้งหน้า
ค่ะ
เอ่อเจ็ดเก้าอยู่ข้างหน้าให้สามตัวอยู่ข้างหน้า
แม่น
อืมอืมนะครับเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
หลุดหลุดหลุดงวดที่แล้วนี่ล่ะหลุด
อืมหัวตะงุดลวดที่ของหลวงพี่หัวตะลุดงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
อ่า
นะครับมาคือเก่าพี่น้อง
มาคือเก่า
ถ้าบ่มาเดี๋ยวหามันเข่าเด้นะพี่น้องเนาะเลขแค่หน่อยคู่สองคู่เท่านั้นนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับหลวงพี่นะครับหลวงพี่บนภูเนี่ยพี่น้อง
หามา โอ้ มีหลายคู่ อันนี้เรียกมักส่วนตัวก็คือจั่งตัวกัน
เลขมากก็คือตัวกันสิบแปด
แม่น
นะครับถ้าสามมากคือสามแปดบน
ครับ
ถ้าหามากคือหาแปดล่างนะพี่น้องเด้อสามตัวห้าสามแปดก็อยู่ในนี่แหละ <laughs> เลขแค่สามตัวนะครับ
เลขสามตัว
เน้นสามแปดก็หาแปดสองคู่ท่านผู้ชมกราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่นะครับผม
ครับผมครับ
สาธุพอกันคลิปหน้า
สาธุให้ ให้มันให้มันงวดนี้
ค่ะสาธุค่ะหลวงพี่
ครับสาธุครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ